ปิดท้ายเรื่องที่เกิดขึ้นบนท้องถนนแถวย่านพระรามสองแถวตรงนั้นเนี่ยมีการก่อสร้างทางด่วนด้วยนะและถ้าหากว่าท่านผู้ชมครับใครขับรถไปทำงานตอนเช้าๆแล้วเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยยิ่งกว่าเซ็งอีกนะฮะนี่นะฮะนี่คือสภาพรถของคันที่ โดนน้ำปูนนี่นะฮะ รถคันนี้เนี่ยเป็นของคุณสุจิราทวีลาภนะฮะ ถูกน้ำปูนจากไซต์งานก่อสร้างทางด่วนตรงพระรามสองกระเด็นใส่ทั่วทั้งรถนี่นะฮะตั้งแต่กระโปรงหน้ารถยันท้ายรถเลยนะฮะ แล้วก็แจ้งความไว้แล้วที่สน.บางมดนะฮะโพสต์ใน เฟซบุ๊ก มีความว่างานการไม่ต้องทำใครรับผิดชอบเส้นพระรามสองขาออกก่อนถึงก่อนถึงยูเทิร์นหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนี่นะฮะ แล้วก็ตอนนี้มีการแจ้งประกันแล้วก็พบว่าต้องเคลมโอ้โหเคลมหลายอย่างเลยทั้งกันชนฝาครอบล้อกระจังหน้าสปอยเลอร์บังโคลนฝากระโปรงนะฮะรวมๆแล้วก็นี่ฮะโอ้โห สิบกว่ารายการ ผู้สื่อข่าวก็โทรศัพท์ไปสอบถามกับเจ้าของรถเธอก็เล่าให้ฟังนะครับว่าประมาณสักแปดโมงครึ่งขับรถไปทำงานก็ผ่านเส้นพระรามสองนะฮะก่อนถึงจุดยูเทิร์นหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเลนกลางมีการก่อสร้างทางด่วนเอาละก็เลยวิ่งทางเลนขวาสุดปรากฏว่าอยู่ๆมีน้ำปูนกระเด็นเลยจากบังเกอร์ออกมาใส่รถของเธอนี่นะฮะโอ้โหทั้งคันเลยก็ว่าได้นี่นะฮะเบื้องต้นก็ไปพูดคุยกับตัวแทนผู้รับเหมาก่อสร้างเขาบอกว่าขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนว่าตรงส่วนนี้เนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของบริษัทไหนเพราะว่าการก่อสร้างตรงบริเวณนี้มีมีบริษัทหลายแห่งที่รับผิดชอบร่วมกันนะครับ
ก็คือขับรถจะไปทำงานนะคะตอนที่เราขับเนี่ยคือน้ำปูนที่มันอยู่คือมันทำตรงเลนกลางอะค่ะพี่ทำถนนพระรามเส้นพระรามสองตรงเลนกลางคือเราก็ขับมาเลนขวาขวาสุดอะค่ะทีเนี้ยช่วงจังหวะที่รถเราแล่นมาไม่รู้ว่าน้ำปูนหรือน้ำอะไรแต่มันสีเหมือนปูนนะคะพี่ไม่รู้ขี้เลนหรือน้ำปูนไม่แน่ใจเหมือนกันคือมันข้ามบังเกอร์ที่มันมันอยู่อะสาดใส่รถอะค่ะพี่
ค่ะ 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 ทางประกันบอกไหมประเมินบอกไหมคะว่าเอ่อประมาณเสียหายประมาณเท่าไหร่อย่างไร ค่ะ
เขาเขียนรายการมาว่าต้องเปลี่ยนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาไปคุยใหม่ตอนหลังก็คือประมาณว่าให้ไปขัดสีดูก่อนว่ามันจะได้หรือไม่ได้ถ้าขัดสีไม่ได้มันก็อาจจะต้องเคลมอย่างเงี้ยค่ะพี่
นี่
อืม
อาจจะต้องขัดสีเพราะว่าเอารถไปล้างคราบปูนนี้ออกแล้วแต่ปรากฏว่ามันไม่หมดฮะ
อืม
อืม
มันยังมีคราบหลงเหลืออยู่อีกเยอะหลังจากนี้ก็ต้องคุยกับทางบริษัทประกันแล้วก็ผู้รับเหมาว่าเอาละถ้ามันต้องทำสีรอบคันเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
ค่ะ
นี่นะฮะอันนี้ภาพล่าสุดเลยนะฮะเห็นไหมฮะ
โอ้โฮ ค่ะ
ทางผู้กำกับ สน.บางมดบอกว่า เกิดเหตุแบบนี้บ่อยนะฮะเพราะว่าต้องมีการบีบแนวการก่อสร้างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มพื้นที่การจราจรให้มากขึ้นมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อื้อฮือ
ที่เส้นเส้นพระรามสองนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ถนนถนนหลายหลายโคตรอะ
ประวัติศาสตร์ <chuckles> ยังรู้สึกเหมือนเป็นภาพเดิมอยู่เลยนะค่ะ
ผ่านเส้นนี้ ต้องระวังหลายเรื่องเลยนะคะเส้นนี้